ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบใหม่เนาะ ซึ่งตัวดาบออกมาค่อนข้างที่จะนานนะ ซึ่งผมก็จะมารีวิวเนาะว่าดาบนี้มีร่างอะไรบ้าง เก็บอะไรเท่าไหร่ ร่างอ่อนอยู่ไหน ก็ตามนี้เนาะ ซึ่งดาบมี skill อะไรบ้าง ผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะ ทำ part นี้ แต่ผมก็คงจะ ไม่พูดเยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าเน้นโชว์อย่างเดียวเนาะ ก็ ตัดไปเสียงผมก็จะออกเฉพาะตอนจบ ซึ่งผมก็จะทำอย่างนี้ทุกคลิปเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ซึ่งเราไปดู skill ของเราไปดูดาบก่อนนะ ดาบ NullStar เนี่ย น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ ผมไม่รู้ว่ะ ใครเก่งภาษาอังกฤษก็ <laughs> มาพิมพ์บอกได้นะ ซึ่งผมก็จะไม่อ่านเท่าไหร่หรอก แต่ก็พยายามที่จะตอบนะ คนดูก็ไม่ค่อยเยอะเลย แต่ก็ตามนั้นแหละขี้เกียจนะ <laughs> แบบ NullStar เนาะ น่าจะชื่อนี้แหละมั้ง ผมก็อ่านไม่ค่อยถูก ผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่ผมก็ พอหาได้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูดาบนี้กันว่ามันเล่นกันยังไง ไหนดู skill สิ ผมก็เพิ่งมาเล่นเนาะ โมเดลดาบก็ใช้ได้นะ ออกมาดำๆพลางๆ แต่อยู่ในเซิร์ฟก็ไม่เนียนหรอก เพราะว่าเขาก็มองเห็นเราระยะไกลได้ เพราะออร่าเรา เป็นดาบที่มีค่าเริ่มต้นที่เยอะมาก มี skill อะไรเนี่ย โอ้ warp ไปตรงโน้น ลองกดดูสิ เอ๊บ อ้าว แล้วไอ้ธนูไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ธนูมันหาย เอาเดี๋ยว เฮ้ยโผล่มา เฮ้ย ไปหลบในมิติได้ด้วยเหรอ ทีนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้กับ skill นะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน แต่คลิปนี้เป็นคลิปดองนะ <laughs> โอเค คลิปนี้ที่จริงควรลงตั้งแต่ปีใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 แล้วแต่นะ ผมดองอ่ะ โอเค skill ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skill แรก งั้นผมก็จะตัดไปดูอีกร่างเลยก็แล้วกัน แบบไวๆ ก็สำหรับร่างนี้ก็ ผมเล่นน่าจะเลยมานิดหน่อย แต่ก็ประมาณ 500เนาะ แต่ไม่น่าจะถึงหรอก ผมก็เล่นเลยมาแล้วผมก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอก ก็ประมาณนี้เนาะ นี่คือร่าง ผมให้เป็นร่าง 2เลยก็แล้วกัน เพราะมันมี aura effect ที่เปลี่ยนแปลงเยอะ พอสมควรเนาะ ที่จะดูแบบเป็นร่างที่แบบ ค่อนข้างดูที่จะเท่เนาะ ค่อนข้างที่จะสวย คือจากนี้ผมจะไม่พูดเนาะ จนกว่าว่าจะมี skill ออกมาโผล่อีก ผมก็จะพูดว่า skill มันมีอะไร มีนู่นมีนี่ ก็ตามนี้เนาะ ถ้าวิ่งอะไรก็เปลี่ยนเนาะ เห็นเนาะ เดินจับหัวไมเกรนขึ้น ก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่ง ไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้นะแต่ถึงผมตัดให้ดูเลยอ๋อนี่ครับ เอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งผมจะรีวิวดาบแบบนี้เอาเนาะ ผมก็เป็นรีวิวเซิร์ฟ V เนาะ ผมจะไม่รีวิวกับเซิร์ฟ player คนอื่น ถ้าผมรีวิวกับเซิร์ฟคนอื่น เซิร์ฟส่วนรวมอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะแบบ ไม่ได้มาเก๊กอย่างนี้หล่อๆสวยๆงามๆอย่างนี้ก็คงจะโดนฆ่าไปก่อน ก็รู้อยู่ว่าเกมเนี้ย บางคนเล่นถึงกับหัวร้อนเลย <laughs> ใช่ เพราะว่า มันตายง่ายครับ มันแบบมันมีคนเกรียนเยอะเนาะ ก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ ผมก็ทำใจนะ ซึ่งผมก็มารีวิวในเซิร์ฟ V เนาะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ก็ตามนี้ เป็นดาบที่เท่ดีเนาะคือแบบก็ไม่มีอะไรแย่ ไหนลองไปดูอีกสักร่างนี้กะว่าจะพูดไม่เยอะละ จะมารีวิวเงี้ย ก็อีกร่างก็ประมาณนี้เนาะ คือพลังโจมตีก็อูเวอร์มาก เวอร์ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว แรงตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้ก็แรงขึ้นมาอีกก็ประมาณนี้ ใช้ได้นะร่างนี้ผมว่าเริ่มเท่เสียงเพลงก็ ผมก็พยายามปรับให้เสียงเพลงมันเบาๆเนาะเพราะว่าคลิป ที่แล้วนี่ผมควบคุมเสียงไม่ได้เลย <laughs> เล่นซะแบบโอ้แต่ผมก็ลดนะลดไปเยอะเลย แต่อันนี้ผมจะลดให้หนักกว่าเดิมเนาะเรื่องเสียงเนี่ยเพราะผมต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย ถึงผมจะไม่ค่อยมีปัญหาก็เถอะเพราะผมไม่ค่อยดัง <laughs> โอเค เราก็มาดูอีกร่างกันก็ประมาณนี้เนาะอีกร่าง ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ค่อนข้างดูดีนะแต่ทุกคนก็เล่นแต่ร่างตันกันนะแต่ผมก็อยากรู้นะว่า มันตันที่เท่าไหร่ ซึ่งระหว่างที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมก็พากย์เสียงที่หลังนะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะว่ามันตันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมรู้คำตอบแล้ว ก็ลองเดากันดู ถ้าตอบถูกก็นั่นแหละ <laughs> ว่า challenge กันหน่อย แล้วผมก็เล่นเกมคนที่ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ มันคือสไตล์ของช่องนี้ไปแล้วอ่ะ แต่ขอเป็นเกม แบบเนี้ย ดีๆหน่อยอย่างเงี้ย สวยๆแล้วเล่นแล้วมันติดเพลินๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ pay to win จ๋าอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไหวนะ เกมตกปลาผมไม่รีวิวแน่นอนผมขี้เกียจ <laughs> pay to win ผมขอเปย์แบบปานกลางที่ไม่ได้เปย์อะไรมากถ้าผมจะเล่นเกม เกมแนวนี้มันก็มี pay to win ไหมมันก็ถามว่ามันมีไหมมันก็มีครับ แต่ว่าดาบมันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้น ดาบสายฟรีมันก็โกงพอสมควรอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นที่ต้องเติม แต่มันเติบโตช้าเติบโตไวก็แล้วแต่คน ไปตามนั้นแหละ <laughs> ถ้าโดนเขาดักคุมกำเนิดก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ต่อจากนี้ผมก็จะเงียบแล้วเนาะถ้ามี skill มาเพิ่มผมก็จะพูดอ้าวนี่มันมี skill นี่ ไหนเดี๋ยวตัดไป คือแบบ เดี๋ยวนะ skill อะไรวะ โอเคตัดมาอีกร่างก่อนนะ <laughs> คือผมจะบอกว่าผมลืมเว้ย แล้วผมแก้ไขอะไรอดีตไม่ได้โอเคนะ มาดู skill กัน เดี๋ยวก่อนดู skill ขอดูอันนี้ก่อน ดูร่างก่อน ว่าร่างเนี่ยเท่เท่กว่าร่างสุดท้ายอีก มันไม่รกแล้วมันไม่มีอะไรกวนเยอะถ้าคนเล่นในมือถือเป็นนะแต่ถ้าคนเล่นในคอมผมว่าหนักกว่าผมอีกอะหนักกว่าคนเล่นในมือถืออีกเพราะเอฟเฟกต์แม่งอลังการมากอ๋อนี่ skill เนาะ skill คืออะไรอ๋อปล่อยอุกกาบาตอุ้ย lag อันนี้เป็นปัญหาคนเล่นในมือถือแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> เป็นปัญหาแน่แต่ skill นี่เจ๋งนะผมว่า โอเคโอเคจากนี้ผมเงียบละจะไม่พูดละ ไปดูร่างต่อไปกันแต่ผมจะไม่พูด โอเคเราก็มาดูอีก skill กันเลยก็แล้วกัน ซึ่งถ้ามี skill ผมก็จะออกมาพูดเนาะถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเอฟเฟกต์นี่ผมจะเงียบๆไว้ให้ทุกคน รับชมเนาะว่าร่างแต่ละร่างมันเท่แค่ไหนก็ประมาณนี้ skill Q โอเค อยู่ในมือถือก็ skill นิ้วชี้นิ้วกลางกูนี่แหละอ่ะนิ้วโป้งกูนี่แหละอ่ะ <laughs> มันอยู่ในมือถือนะแต่ถ้าอยู่ในคอมก็คงตามนั่นแหละแต่อยู่ในมือถือ skill นิ้วโป้งกู กด warp อ๋อมาอีกโลกหนึ่ง โอ้ skill จุก ผมให้เป็น skill จุกนะซึ่ง skill นี้ โลกส่วนตัวครับแต่ว่าถ้ามีคนเล่นดาบเหมือนกันมันก็จะพา player คนอื่นมาที่โลกเดียวกันครับถ้าใช้ดาบเดียวกันนะ หรือว่าเราสามารถดึง player คนอื่นมาที่นี่ได้เหมือนกันคือสามารถขังผู้เล่นได้นะ <laughs> แต่คุณก็อย่าไปเปิดมิติให้เขานะ ถ้าเขาออกมาได้เขาก็อาจจะฆ่าคุณเลยก็ได้ โอเค เอ้า ทำไมมืดวะ มันตอนเช้าอยู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้น่าจะเป็นบั๊กเกมหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่ง เอาไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน แต่ที่นี่ที่ไหนวะ โอเค ปล่อยอุกกาบาตโชว์สักทีหนึ่ง โอเค ผมก็จะหยุดพูดละ โอเคนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเนี่ยดาบมันตันอยู่แค่นี้แหละ ได้เหรียญเมื่อไหร่คือตันแม่นั้นเนาะ ก็ตามนี้แล้วสำหรับเกมนี้ถ้าได้เหรียญเมื่อไหร่คือตันเนาะตันอยู่ที่4 ล้าน เท่าไหร่วะ4,050,000มั้ง 4,050,000 <laughs> ก็ตันอยู่แค่นี้แหละ ก็จะเล่นอะไรเยอะมันก็ไกลนะกว่ามันจะตันได้ ถ้าคนไม่รู้ก็อาจคิดว่านั่นน่ะไอ้ร่างใหญ่ๆนั่นคือร่างตัน แต่มันไม่ใช่ครับ มันยังไม่ได้เหรียญครับ ถ้ามันได้เหรียญคือตันนะครับ <laughs> ก็ เนี่ยครับ ก็สำหรับผมก็ขอจบคลิปได้เพียงแค่เท่านี้เลยก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวดาบก็ประมาณนี้ ก็ใครชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะ ซึ่งคนดูก็เยอะ แต่คนกดไลค์มีไม่เยอะเลย <laughs> มันเป็นสไตล์ของ YouTube ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ดังอยู่แล้ว แต่ถ้ามีมันก็จะทำให้ผมลงคลิปได้ไวขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อเวลามีดาบใหม่ออกมา ผมก็จะรีวิวทันทีเลยให้ไวขึ้นนะเนาะ เพราะผมก็ไม่ได้ดังอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ว่าดาบนี้ลากสุดท้ายก็แจ๋วพอใช้ได้เนาะ ก็ สำหรับช่องผมก็ขอจบไปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในดาบใหม่ หรือผมก็เอาคอมเมนต์บางคอมเมนต์มารีวิวเนาะ อย่างเช่นว่า ดาบบางดาบปลดยังไงอย่างเงี้ย ดาบสว่างปลดยังไงอย่างเงี้ย ก็ตามนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกัน